อ่ะจับมือกระโดดเอ้ยเก่งมาก
จับหมดแล้ว
กระโดดสิบนาทีเลยนะ อ่ะกระโดดก่อนเออกระโดดอ่ะกระโดดกระโดดกระโดด
น้องแป๊บ ถ้าเกิดพี่โอ๊ตทำนะ
กระโดดเพื่อเพิ่มพลัง พลัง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 จะเป็นของเราอ่ะกระโดดก่อนเร็วจะได้เก่งๆเยี่ยมเยี่ยมเร็วๆ ครับ เออเก่ง เต้เก่งก่อนกระโดดก่อนเร็วจะได้เก่งๆกระโดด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 เพื่อเพิ่มพลัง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 จะเป็นของเราเก่ง <laughs> อ่ะกระโดด เออ กระโดดก่อน นับด้วยไหมอ่ะเต้กระโดดแล้วเดี๋ยวคุณนกจะนับให้อ่ะ
หก
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าใส่ ใส่ อ่าเก่งมากอ่ะสีชมพูใส่บ้าง ใส่เลยอ่าเก่งอ่ะใส่อีกสีแดง สีแดง สีแดงใส่อ่ะเก่งมากครับ อ่า เก่งมาก สีเหลือง ใส่ ใส่เลยเราจะได้เก่งๆไงอ่าเก่งมากเยี่ยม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  สีฟ้ามั่ง สีฟ้าสีฟ้าใส่ เก่งมากเลย สีม่วงใส่ อ่าเก่งมากครับ สีส้มเก่ง สีแดงอ่าเก่งมาก สีเขียว สีเขียว สีเขียวใส่ก่อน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 
พี่มิ้งมา
ใส่ก่อนนะใส่ให้ดีใส่ให้ดีอ่า
มาเดี๋ยวเรามาแจก นะกัน
สีฟ้า
เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวเองหนึ่งตัว
สีฟ้า
มาแป๊ะ
นะ ใส่ดีๆใส่ดีๆใส่ดีๆอ่าเก่งมากสีชมพู อ่า เก่งมากตบมือให้ตัวเองด้วยเร็วๆเอาใส่ดีๆใส่ให้ดี ใส่ให้ดีอ่าเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือก่อนตบมือให้ตัวเองก่อนเออ ครับครับเอาตบมือให้ตัวเองก่อนตบมือเย้ โทรทัศน์ โทรทัศน์ เดี๋ยวเต้เลือกภาพให้ครูนกนะ โทรทัศน์ เต้โทรทัศน์ ยิ้ม โทรทัศน์เร็วดูให้ครูนกก่อนครับโทรทัศน์อันไหน โทรทัศน์ โทรทัศน์ เต้ โทรทัศน์ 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 โทรทัศน์
แต่มานี่
มองหน้าครูนกก่อนมองหน้าครูนกก่อน โทรทัศน์
แต่มานี่ลุกมานี่ตัวเองมานี่
โทรทัศน์
ดู
อ่ะส่งมาก่อน โทรทัศน์เก่งมาก เก่งมากเลย อันนี้ไม่ใช่อันนี้เครื่องซักผ้า